สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับเป็นภาคต่อของสวรรค์มีจริงเล่มหนึ่งสำหรับเล่มนี้ก็คือสวรรค์มีจริงเล่ม2ส่วนชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Here and Hereafter: The Life Beyond Death ผู้เขียนก็คือแอนโทนี บอร์เจีย จากการสื่อสารของโรเบิร์ต ฮิวจ์ เบนสัน อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เล่มนี้เป็นภาคต่อของสวรรค์มีจริงเล่มหนึ่ง หรือที่ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Life in the World Unseen ที่ผมได้ลงเสียงไว้ในคลิปก่อนๆ และก็เป็นหนังสือหายากอีกเล่มหนึ่งที่พี่น้ำฝนแห่งเพจ Wake Up สื่อปลุกใจได้กรุณาส่งมาให้นะครับ เอาละครับ เราไปว่ากันเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 หนังสือเกี่ยวกับอะไร เนื้อหาในเล่มเป็นเรื่องราวของบาทหลวงโรเบิร์ต ฮิว เบนสัน ผู้ได้เสียชีวิตจากโลกมนุษย์ไปแล้ว และเกิดใหม่ทันทีในโลกหลังความตาย ซึ่งต่อไปนี้ผมจะขอเรียกว่าเป็นโลกทิพย์ หลังจากใช้ชีวิตในโลกนั้นไปสักพัก เขาก็เกิดความละอายที่ตอนมีชีวิตเป็นบาทหลวง เคยเทศเรื่องชีวิตหลังความตาย และเขียนหนังสืออย่างมั่นอกมั่นใจไว้หลายเล่ม ซึ่งปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ผิดเกือบทั้งหมด เขาจึงทำการสื่อสารผ่านผู้แปลสาร หรืออาจจะเรียกว่าเป็นร่างทรงหรือมีเดียม ชื่อว่าแอนโทนี บอร์เจีย เพื่อให้นำความจริงมาถ่ายทอดเป็นหนังสือ ด้วยหวังว่าจะสามารถแก้ไขในสิ่งที่ท่านเคยสอนไว้ผิดๆต่อไป ในที่นี้ผมขอเรียกรูปกายในโลกทิพย์ว่าเป็นกายทิพย์นะครับ ข้อที่ 2 วิญญาณยังมีห่วง วิญญาณที่เสียชีวิตไปแล้ว บางตนจะไม่ยอมเดินทางต่อไป เพราะยังยึดติดในโลกมนุษย์ หรือไม่เขาก็พยายามที่จะกลับมาหาผู้ที่ตนรักและห่วงหาอาทร ด้วยฝังใจว่ายังทำงานไม่เสร็จสิ้นเรียบร้อย เขาจะยังมาวนเวียนมาอยู่กับคนที่รักตลอดเวลา บางทีก็แสดงตัวหรือพยายามสื่อสารโดยวิธีการต่างๆนานา ในความเป็นจริงเมื่อคนที่รักจากไป การยิ่งเรียกร้องลำพึงลำพัน หรือขอให้เขากลับมาไม่เป็นผลดีอย่างยิ่งต่อทั้งผู้ที่ยังอยู่และผู้ที่จากไปเลย เพราะพวกเขาจำเป็นต้องพัฒนากายทิพย์ในภพภูมิต่อไป หากเป็นไปได้การอวยพรให้คนที่รักไปสู่สุคติ แม้ในใจของเราจะยังเจ็บปวดมาก ย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่า ยังมีวิญญาณอีกประเภทที่ขอใช้คำว่าวิญญาณร้าย นั่นคือพวกที่มีใจมืดบอด เป็นเหล่าวิญญาณที่มีสัญชาตญาณของสัตว์เดรัจฉาน ครอบงำจิตใจ วิญญาณเหล่านี้จะร่อนเร่ไปตามสถานที่อโคจร เพื่อไปเสพเหตุร้ายต่างๆที่เกิดขึ้น รวมทั้งพยายามไปดลจิตดลใจให้บุคคลที่มีนิสัยคล้ายคลึงกับตน ให้ก่อกรรมร้ายๆ เช่นที่เคยชอบทำเมื่อครั้งยังมีชีวิต หากสังเกตได้วิธีการขับไล่ภูตพรายเหล่านี้ คือการบอกว่าเรารู้ทันเล่ห์กลของเขา รวมทั้งการทำใจกล้าหาญส่งกระแสจิตออกคำสั่งด้วยความเด็ดขาดก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ข้อที่ 3 การพำนักในโลกทิพย์ การอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มในโลกทิพย์นั้นไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับการเป็นญาติ เป็นพี่น้อง เป็นพ่อแม่ลูก หรือคนรักก็ได้ รวมทั้งเมื่อระยะเวลาผ่านไป ความผูกพันแบบมนุษย์จะค่อยๆห่างออกเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นผู้คนในโลกทิพย์จะอยู่ด้วยกัน ด้วยเพราะมีภูมิธรรมใกล้เคียงกัน รสนิยมที่ตรงกัน อัธยาศัยต้องกัน หรือมีความผูกพันทางใจระหว่างกัน ทั้งนี้เมื่อจำต้องแยกจาก ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนภพภูมิ หรือด้วยเหตุอื่นๆ ก็จะไม่มีความโกรธ เกลียด หรือความรู้สึกแย่ๆต่อกันเลย ข้อที่ 4 ทุกคนสามารถเลื่อนชั้นภูมิได้ด้วยตัวเอง ก่อนจะเล่าถึงจุดนี้ ผมเคยสงสัยเล็กๆจากหนังสือที่เคยอ่านจากหลวงปู่จามมหาปุญโญ รวมทั้งหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านเล่าไว้ในชีวประวัติว่ามีเทวดาหลายหมื่นตนที่มักมาฟังธรรมะจากท่านเป็นครั้งคราว ตอนนั้นผมสงสัยว่าในเมื่อเป็นเทวดาแล้วทำไมถึงยังต้องมาฟังธรรมจากโลกมนุษย์อีก พอมาอ่านเรื่องโลกทิพย์ก็เลยถึงบางอ้อ เพราะแม้จะอยู่ในโลกนู้นแล้วก็มีวิญญาณจำนวนมากที่ยังทำการขยับภพภูมิโดยการทำจิตใจของตนเองให้สูงและประณีตอยู่เสมอ และการฟังเทศน์ฟังธรรมะขั้นสูงก็สามารถที่จะช่วยได้ นั่นยังหมายถึงเหล่าวิญญาณที่อยู่ในภพภูมิต่ำๆก็มีโอกาสขยับภพภูมิของตัวเองได้ในหลากรูปแบบเช่นเดียวกัน และในโลกทิพย์ก็จะมีเหล่าวิญญาณระดับสูงที่คอยให้คำแนะนำความช่วยเหลือในการเลื่อนภพภูมิเช่นเดียวกัน ข้อที่ 5 โลกทิพย์และร่างทิพย์ ภพภูมิในโลกทิพย์นั้นมีอยู่หลายชั้นและละเอียดมาก เหมือนที่ผมเคยเล่าไว้ในคลิปก่อนที่ว่าภพภูมิระดับต่ำๆมีสภาพดั่งนรก ซึ่งกายทิพย์ก็เหมือนอสุรกายในจินตนาการมากกว่า ส่วนภพภูมิระดับที่สูงขึ้นมาไม่มากนัก กายทิพย์ก็เหมือนมนุษย์บนโลก ทั้งยังมีกิเลสยังติดการเสพสุขแบบมนุษย์ จึงทำทุกอย่างแทบไม่แตกต่างจากมนุษย์เลย ในภพภูมิระดับสูง กายทิพย์จะไม่มีการทำกิจกรรมบางอย่าง เช่น การขับถ่ายหรือการมีสัมพันธ์แบบชายหญิง ดังนั้นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวจะไม่มีอยู่เลย ทั้งการครองคู่แบบสามีภรรยาในโลกมนุษย์ ก็จะมีความสุขจากกิจกรรมอันหลากหลายได้ถาวร ซึ่งไม่มีเรื่องที่เกี่ยวกับทางเพศเลย ส่วนภพภูมิที่สูงสุดนั้น ไม่มีพลเมืองที่ไปจากมนุษย์ หรือไม่เคยมีรูปกายเลย ข้อที่ 6 ความจริง 3 ประการ ความจริงที่ว่ามีดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 6.1 วิญญาณมนุษย์เป็นอมตะและมีหนทางในการพัฒนาได้ในอนาคตเสมอ ไม่มีข้อจำกัดใดๆ ข้อที่ 6.2 สภาวะที่ทำให้เรามีชีวิตได้นั้น อยู่ภายในตัวเราและภายนอกตัวเรา แม้จะไม่มีร่างกายก็ยังสามารถทำได้ เป็นได้ มีได้ เป็นสภาวะที่ไม่รู้จักตายและให้คุณค่าแก่เราเสมอ แม้อาจจะไม่สามารถเห็น ได้ยิน หรือรับรู้ได้ แต่ก็อาจเข้าถึงได้ ถ้าเราจำเป็นต้องมีความรู้เหล่านั้น หรือพูดง่ายๆว่าเราไม่มีวันตายนั่นเอง ข้อที่ 6.3 ทุกคนล้วนสร้างกฎหมายให้แก่ตัวเองอย่างแท้จริง ทุกคนทำให้ชีวิตของตัวเองได้รับความรุ่งโรจน์และตกต่ำ ทั้งลิขิตชีวิตให้รางวัลและลงโทษตัวเองด้วย ข้อที่ 7 ผู้ไม่กลับมาอีกต่อไป โลกนี้เป็นเพียงโรงเรียนที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวแห่งหนึ่งในจักรวาล มันเกิดดับได้ตามปกติ แต่วิญญาณจะดำรงอยู่ เวียนว่ายตายเกิดต่อไปอีกนานแสนนาน กระนั้นก็มีวิญญาณอีกประเภทที่วิวัฒน์จนไม่กลับมาอีกต่อไป พวกเขาเหล่านั้นได้ทำการเลื่อนขั้นตัวเองในโลกทิพย์จนสามารถอยู่ที่นั่นได้ตลอดไป ไม่ก็มีจำนวนอีกหลายพันที่พัฒนาจนกลับมาเกิดอีกเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็จะไม่กลับมาอีกแล้ว วิธีปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น วิญญาณจะต้องเข้าใจถึงสภาวะเป็นอนันตการ หรือที่เป็นส่วนรวม และเข้าใจมายาที่เต็มไปด้วยสภาวะต่างๆในจักรวาล จนทำให้การยึดติดสิ่งต่างๆค่อยๆคลายตัว การเจริญปัญญาและการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เพื่อรับกระแสปัญญาจากเบื้องบน ซึ่งจะไหลเข้ามาโดยบังเอิญ เป็นดั่งญาณหยั่งรู้ขึ้นมาเองจากภายใน การค่อยๆระลึกรู้ ค่อยๆละ เป็นหนทางเพื่อการหลุดจากสังสารวัฏได้อย่างสิ้นเชิง ข้อที่ 8 บทส่งท้าย มีอีกหลายเรื่องในเล่มนี้ที่ผมไม่ได้นำมาบอกเล่า เพราะคิดว่าลึกซึ้งจนเกินกว่าที่จะเล่าได้หมด ระหว่างที่อ่านหนังสือเรื่องสวรรค์มีจริงทั้งสองเล่ม ก็มีหนังสือที่ดร.บรรจบบรรลุจิเป็นผู้เขียนผุดขึ้นมาในความคิดอยู่บ่อยครั้ง เล่มนั้นชื่อว่าคนตายกลับบ้านได้ เป็นเรื่องราวของวิญญาณที่มาบอกเล่าชีวิตหลังความตาย ชื่อของเขาคือกอล์ฟ ซึ่งมีเนื้อหาหลายอย่างที่ตรงกันอย่างน่าทึ่ง รวมทั้งหนังสือของโดโลเลสแคนนอนกับหนังสือหลายเล่มของดร.ไบรอัน แอล ไวส์ เลยทำให้สิ้นสงสัยว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่จริง และการฝึกฝนจิตให้บริสุทธิ์ด้วยกรรมฐาน โดยไม่อยากได้อยากดี เป็นหนทางตรงเพียงอย่างเดียวเพื่อให้หลุดพ้นได้อย่างแท้จริง หากท่านใดสนใจหนังสือเรื่องคนตายกลับบ้านได้ ก็มีเป็นคลิปในช่องของผมด้วยเช่นกัน ก็ลองหาดูนะครับ น่าจะเป็นคลิปที่อยู่ในช่วงแรกๆ เป็นช่วงต้นปีมั้งครับ เอาละครับ สวรรค์มีจริงเล่ม2นี้ก็เป็นหนังสือหายากที่ออกมาตั้งแต่เมื่อ 11 ปีที่แล้ว ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย และเรามาตื่นรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ